ของมณีจันทร์มณีจันทร์นั้นอยู่ในร่องน้ำหนึ่งครับใส่เสื้อสีเขียวตองอ่อนครับนะครับหรือเขียวจะไม่กล้านะครับออกมานะครับในของมณีจันทร์ขณะเดียวกันทีมงานของนครศรีครับภายในนามของพรย่านางอยู่ในร่องน้ำสองครับซึ่งสนับสนุนโดยคุณพรชัยนั้นก็เปิดไปพายบรรยากาศเอาแล้วครับทีมงานนครศรีชุดนี้ในอดีตก็ถือว่าสุดยอดกับสนามแห่งนี้ครับแต่ตอนนี้รู้สึกว่าการรวมทีมของนครศรีค่อนข้างที่จะลำบากสักนิดครับเพราะต่างคนต่างทำงานก็อยู่เพราะฉะนั้นการรวมทีมของท่านอาจารย์มนรักก็อาจจะไม่เข้มแข็งเท่าไหร่ครับสำหรับทีมงานของนครศรีครับแต่ก็มีความหวังครับเพราะว่าทีมงานนครศรีมาไม่ธรรมดาครับบางชุดก็ตอนนี้กำลังจะฉายแววไปสู่รอบชิงชนะเลิศแล้วเพราะนั้นต้องติดตามชมครับว่าจะมีโอกาสหรือไม่ขอติดตามนิดนึงครับว่าทีมงานจากนครศรีจะมีโอกาสทะลุได้ไหมเพราะตอนนี้ออกมาตรงนี้ไม่ธรรมดานะครับในทีมงานของพรย่านางพรย่านางเรือดีจากจังหวัด เรือดีจากพี่น้องชาวจังหวัดกระบี่ครับแต่พายด้วยทีมงานนครศรีครับเอาเลยครับพรย่านางพรย่านางเปิดไปพายพรย่านางเปิดไปพายพรย่านางยังหนีอยู่ครับในร่องน้ำสองไล่ตามมาเต็มที่กันนะของเรือมณีจันทร์ครับเรือมณีจันทร์ครับของคุณนิคมชอบการครับลงครับดูที่ครับว่าคุณนิคมจะทำยังไงในเมื่อคุณนิคมบอกว่ายังไงยังไงเรือดีจากของผสมสู้อยู่แล้วเรือทุกลำที่มาจากของผสมไม่มีคำว่าท้อแท้ครับไม่มีคำว่าย่อท้อไม่มีคำว่าอู้โดยเด็ดขาดมีแต่สู้ครับสอเสืออย่างเดียวไม่มีออ่างก็มาปะปนว่าแล้วทีมงานมณีจันทร์ทีมงานมณีจันทร์เปิดสเต็ปของตัวเองเปิดสเต็ปของตัวเองไล่ตามกันมาเรื่อยไล่ตามกันมาเรื่อยมันไม่แน่นะครับการไล่ตามของมณีจันทร์มันไม่แน่ครับมันไม่แน่เหมือนกันเพราะระยะทางยังเหลืออีกเยอะครับเหลือเกินประมาณเกือบจะ200 เมตรเกือบจะ200 เมตรแต่200 เมตรนั้นก็เป็น200 เมตรช่วงสุดท้ายนะครับเพราะช่วงสุดท้ายแล้วไม่มีต่อจากนี้ครับไม่มีขาไปถึงเขาขนาดน้ำแน่นอนเอาเลยครับมณีจันทร์เปิดไปพายมณีจันทร์เปิดไปพายไล่ตะคุบแล้วไล่ตะคุบแล้วไล่ตะคุบแล้วไล่ตะคุบมาจะทันไม่ทันไหนมาขอขนาดน้ำขอขนาดน้ำขอขนาดน้ำฝั่งนู้นมณีจันทร์ฝั่งนี้มณีจันทร์ฝั่งนี้มณีจันทร์เปิดพายแล้วหัวพายใต้ตรงหัวพายใต้ตรงระเบิดน้ำสะเทิงระเบิดน้ำสะเทิงมาแล้วเอาลุยจะทันไม่ทันจะทันไม่ทันเหลือระยะทางไม่มากครับไม่เกิน50
พรย่านาง
เมตรไม่เกิน50 เมตรแล้วก็ประมวลสถานการณ์มาแล้วน่าจะไม่ทันก็เลยปลดเกียร์ว่างครับ